สวัสดีนะคะ สวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ พบกับช่องน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่พลอยแก้วนะคะ เมื่อวานพ่อควานได้ ไปที่ระยองนะคะ ไป ทำการตัดไม้ยูคานะคะ คุณแม่ มีเมตตาเนาะเอ็นดูช้างพี่ช้างนะคะ อยากให้มีร่มมีเงา ก็เลยให้พ่อควานนะคะ ระดมพ่อควานทั้งสามคนเลยนะคะ ควานหลงควานลมแล้วก็ควานมอสเนาะ นี่อะค่ะ ไปตัดไม้ยูคามาเนาะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ คุณแม่พลอยแก้วนะคะ นี่ ได้ต้นยูคามาเยอะอยู่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ไปตัดไม้ยูคากันมาที่ระยองนะคะ แล้วทีนี้ก็เลย นู่นล่ะค่ะ ขากลับคุณยายก็ให้ไปตัดเอาต้นกล้วยมาอีกนะคะ แล้วก็มีเป็นหน่อไม้ด้วยค่ะ เป็นหน่อไม้ด้วย ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะ นำพี่ๆช้างของเราไปกิน ต้นกล้วยหวานๆแล้วก็หน่อไม้หวานๆจากคุณแม่ พระใจดีนะคะ คุณ คุณแม่พลอยแก้วนะคะ ตอนนี้เนาะก็เดี๋ยวให้พี่ควานเขา ไปนำช้างออกมากินกันค่ะ ต้นกล้วยหวานๆหน่อไม้หวานๆค่ะ เป็นหน่อไม้ไผ่ตรงเลยนะคะ เนี่ยโอ้โห ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ พี่ทัพไทยมาก่อนเพื่อนเลยนะคะ ตอนนี้พี่พี่ทัพไทยนะคะ มายืนรอจะกิน ก่อนเพื่อนเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็น่าจะ วันนี้ก็น่าจะเหตุการณ์ปกตินะคะ ก็จะเปิดทำการไลฟ์สดเริ่มประมาณห้าโมงเช้าเป็นต้นไปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมด้วยนะคะแม่แม่จ๋าเนาะ ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยสำหรับวันนี้นะคะ เปิดทำการไลฟ์สดขายผลไม้ออนไลน์ เพื่อช้างตกงานหกเชือกนะคะ ที่พัทยานะคะ นี่ค่ะสาวน้อยของเราก็ ยืนรอ พี่พี่ช้างแม่แม่ช้างอยู่นะคะ เดี๋ยวพ่อควานไปนำช้างออกมานะคะ รอสักครู่ค่ะดูความน่ารักของน้องใบบัวก่อนจ้าโอ้โหคุณยายไปเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตาน้อยให้หน่อยสักหน่อยนึงนู่นพาคุณหนูยาย เอาผ้าขนหนูมาเช็ดตาให้เขาหน่อย โอ้ยนี่นี่ นี่ออกมาแล้วหนึ่งขาค่ะ ออกมาแล้วค่ะหนึ่งขาค่ะ หนึ่งขาแล้ว ไม่เรียวลั่นเดี๋ยวไม่เรียวลั่นจ้าไปลูกเข้าไปหาแม่ก่อน เข้าไปหาแม่ก่อนเร็วๆ เข้าไปหาแม่จ๋าก่อนไป เร็วนั่นเห็นไหมแม่ใบเตยบอกเข้าไปเลยเข้าไปเลยเอาขาเข้าไปเลยค่ะ เอาขาเข้าไปเลยค่ะเดี๋ยวโหลดอีกค่ะ นะคะดูความซนของเขาเนาะไหนลูกบอลหนูอยู่ไหนสตังค์เอาลูกบอลมาให้น้องใบบัวหน่อย ไหนลูกบอลหนูอยู่ไหนคะ ไหนออกกำลังกายยามเช้าหรือยังคะ เออ ไปโดนอะไรอ่ะนู่นๆยายจะเอาน้ำเช็ดหน้ามาล้างหน้าให้ยามเช้าเนี่ยเป็นผู้สาวก็ต้องเช็ดหน้าตัวเนาะ ตื่นมานั่นแน่ มันออกมาแล้วล่ะพี่มอส เรียบร้อย หนูจะออกมาบ่หนูเห็นไหมนะพ่อทัพไทยอยู่หนูกลัวไหมพ่อทัพไทยน่ะ
โอ้เนาะ บอกเจาะขาเจาะตา
กลัวไหม เห็นอะไรไหมนั่น
มาท่านี้ลูกมา
เช็ดตาก่อนให้ยายเช็ดหน้าเช็ดตาให้ก่อนลูก
มาตอนเช้าค่ะ มาท่านี้ลูกมาไปบัวมาท่านี้ลูกมาเก่งกินกล้วยกินกล้วยมาท่านี้แล้วแล้วแล้วลูกตาคุณเก่งเนี่ยเออ แม่ก็ชอบเอาดินหวานน้ำนะ ไปเข้าตาอีหนูนี่ลูกล่ะ เช็ดหน้าเช็ดตาตอนเช้าโอ้มันหลุดนี่หว่านี่
มันดันหลุดแต่เมื่อวานแล้ว
เดี๋ยวค่อยอาบน้ำเดี๋ยวค่อยอาบน้ำคนกำลังเงินอยู่
อือ อือ
อย่านะอย่า เออนี่
ประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะก็จะเปิดทำการไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะ
จ้ะมาคนเก่งให้มา
ในช่องใบเตยแฟมิลี่น้องใบเตยแฟมิลี่เหมือนเดิมนะคะ
เฮ้ยสะอาดสะอาดดีแล้วเนี่ย
ตอนนี้นะคะรอ พี่พี่ช้างมานี่ค่ะกินกล้วยนะคะ
อันนี้ก่อนค่ะไอ้หนูหน่อยมานี่ลูกมา
จาก แม่พระใจบุญนะคะทำการสนับสนุนนะคะเมื่อวานไปตัดต้นยูคามาเนาะ คุณแม่ท่านเลยให้ต้นกล้วยแล้วก็หน่อไม้ด้วยค่ะเดี๋ยวตอนนี้ลำเลียงช้างออกมานะคะ มากิน ต้นกล้วยนะคะกับหน่อไม้หวานๆจากแม่พระใจดีคุณแม่พลอยแก้วค่ะ วันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศยามเช้าๆแล้วกันค่ะเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆที่ตำนานโป่งของเรานะคะ ตอนนี้พี่ควานมอสก็กำลังจะขุดหลัก น่าจะเอาน้องใบเตยออกมาข้างนอกเนาะ จะได้เล่นท้องเล่นข้างนอกนี่แถวบริเวณนี้จะเป็นป่าหญ้าที่ช้างสามารถกินได้หมดเลยค่ะเพราะว่าเขาเรียกว่า เป็นเป็นเครือนะคะเป็นเป็นหญ้าเครือเป็นเหมือนยาด้วยนะคะที่ช้างสามารถกินได้ ใบเตยชอบมากๆเลยนะคะถ้าเนี่ยพี่มอสก็เลย จะทำการขุด หลักตรงนี้ให้เขาพอบริเวณนี้ กินได้เลยนะหญ้า ดีมากๆนะคะ ธรรมชาตินะนู่นค่ะ พี่ควานหลงก็ นำดอกเหมยมาแล้วค่ะ ตอนนี้เนาะนำดอกเหมยมาแล้วนั่นพี่ควานลมก็รอ เอาน้องตุ้มของเรามานะคะ น้องน้ำชาเนาะนะคะ เดี๋ยวลำเลียงออกมาเรื่อยๆแล้วกันค่ะ สำหรับพี่ทัพไทยนะคะ ออกมาก่อนเพื่อนเลยนะคะ ตอนนี้เนาะ มาก่อนเพื่อนเลยเนี่ย พี่ทัพไทยออกมาก่อนเพื่อนเลยนะคะบรรยากาศยามเช้าที่ตำนานโป่งก็ ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ มีภูเขามีทิวเขาด้วยนะคะนี่ค่ะ นนทะเลาะกันกับคุณยายแล้วนะคะไม่เรียวลั่นแล้วสำหรับน้องใบบัวนะคะ เห็นพี่ๆช้างออกมาเห็นแม่ช้างพ่อช้างออกมาอยากออกมาเหมือนกันค่ะ ยังไม่ถึงเวลาเนาะยังไม่ถึงเวลาเนาะคุณยายไปอยู่หน้าคอกแล้วนะคะ ทะเลาะกันกับคุณยายลีแล้วนะคะ ตอนนี้ เออ สาวน้อยใบบัวอยากออกคอก ทับทาย ทับทายคันมาก สาวน้อยของเรามาแล้ว สาวดอกเหมยมาแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ สาวดอกเหมยมาแล้วค่ะ ดอกเหมยมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นู่นนะ มาแล้วนะคะ พี่น้ำชาเนาะ นี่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 ยังไม่จบนะคะสองยายหลาน ยายจ๋าหนูอยากออกแล้วจ้ะ ออกยังไม่ได้นะคะ ยังไม่เรียบร้อย พี่พี่ช้างยังไม่ได้ผูกกันเลยค่ะเนาะยายจ๋าหนูขอออกหน่อย ยายยืนอยู่หน้าคอกเลยนะคะ จัดการน้องใบบัวก่อนนะคะ อยากออกคอกมากเลยนะเห็นพี่พี่ช้างมายืนรอสแตนบาย เมื่อวานกับเมื่อวานก่อนนะคะ ก็ไปทำการ ตัดต้นไม้ยูคาเนาะนะคะ ก็เลยไม่ได้ว่างกันเลยค่ะ ไม่ได้ไลฟ์สด ไม่ได้มาทักทายแม่ๆกันเลยค่ะเนาะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีวันนี้นะคะ ก็จะเปิดทำการไลฟ์สดประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ฝากแม่ๆ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเข้ามารับชมน้องใบเตยแฟมิลี่ครอบครัวช้างด้วยนะคะ แม่จ๋าเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะคงเหลือคุณยายน้ำหวานนะคะ เดี๋ยวพ่อควานก็ไปเอามานะคะ ผูกเรียงรายกันไว้นะคะ ตอนนี้ แม่ใบเตยน้องใบบัวนะคะ พี่ดอกเหมย พี่ทับไทย พี่น้ำชามาแล้วค่ะ นี่นะคะ ผู้เมตตาใจบุญนะคะ สนับสนุนได้นำต้นกล้วยกับหน่อไม้ หวานๆมาให้พี่ๆช้างของเราในวันนี้ค่ะ คุณแม่พลอยแก้วนะคะ ท่านน่ารักมากๆเลยค่ะ ที่เมตตาเอ็นดู ชาวช้างนะคะ น้องใบเตยแฟมิลี่นะคะ ทั้งยาทั้งสมุนไพรนะคะ แม่ท่านได้นำมาให้ช้างของเรานะคะ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะสำหรับคุณแม่พลอยแก้วนะคะ เมตตาเอ็นดูชาวช้างนะคะ น้องใบเตยแฟมิลี่เสมอมาเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ลำเลียงช้างออกมาเรื่อยๆ แล้วก็จะทำการให้กินต้นกล้วยนะคะ แล้วก็หน่อไม้ด้วยค่ะสำหรับตรงนี้เดี๋ยวให้คุณยายน้ำหวานมาอยู่จ้าเนาะให้คุณยายน้ำหวานมาอยู่ เดี๋ยวคุณแม่กับคุณลูกให้อยู่ในโรงช้างไปก่อนนะคะ ไม่เรียวลั่นค่ะ ไม่เรียวลั่นนะ จะแอบเปลี่ยนคอกออกมาถูใหญ่เลยนะคะ พี่ทัพไทยถูใหญ่เลยนะคะ เมื่อเช้าทำแผลให้แล้วนะคะ ตรงข้อศอก ตรงข้อศอกขาด้านขาหน้าด้านขวานะคะ ทำทำแผลแล้วนะคะ ใส่ยาให้เรียบร้อยแล้วค่ะอ้อนสุดๆเลยยายจ๋าหนูอยากออกมาข้างนอกจ้า อ้อนสุดๆเลยอ้อนยายเนี่ย ออกมายังไม่ได้ <laughs> ไม่เรียวจะลั่นเอา พี่ๆช้างมายืนเรียงรายแล้ว ยังไม่จบค่ะ ยังไม่จบ พี่ทัพไทยยังไม่จบ ยังคันยังมันอยู่นะครับ ผมจะถูครับ ผมจะถูครับ สงสัยพี่เขาจะคันมากเนาะ ถูต้นไม้ใหญ่เลยค่ะ พี่ทัพไทยของเราเนาะ อ่า ทัพไทยทำอะไร น่า เอาแล้ว ทำร้ายไม่ได้เด้อ ผมคันครับ ผมคันครับ ผมขอถูต้นไม้หน่อยครับ พี่ทัพไทยของเราเล่นแรงไปนะคะ ต้นมะพร้าว นายท่านจะหักหรือเปล่าเนี่ย อย่านะลูกนะ อย่าไปทำของท่านเด้อ ทัพไทยเอ้ย ถูต้นไม้ใหญ่เลยครับ ผมคันมาก เอาแล้วค่ะ สองสาวก็กินตามสบายเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวรอ ทุกอย่างเรียบร้อยก่อนนะคะ เหลือคุณยายน้ำหวานนะคะ ยังไม่ออกมากำลังทำหลัก ปลูกอยู่นะคะ อือหือ น้องน้ำชา เดี๋ยวกินสับปะรดรอก่อนนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างยังไม่ลงตัวเนาะ เดี๋ยวจะกิน หน่อไม้หวานๆจากคุณแม่เด้อ เออ กินสับปะรดรอไปก่อน มีเด็กขโมยกล้วยไปกินแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยายจ๋าหนูขอกินกล้วยหน่อย ประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ เดี๋ยวเปิดทำการไลฟ์เลยค่ะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเข้ามาอุดหนุนด้วยนะจ๊ะ ผลไม้รวมหวานๆครอบครัวน้องใบบัวนะคะ แม่ใบเตย คุณยายทำการป้อนก่อนแล้วนะคะ หนูหิว หนูหิวค่ะแม่ หนูหิว โอ้ย ขโมยกินกล้วยยายเลย ยายต้องได้ป้อนกล้วยเลยตอนนี้ โอเคค่ะตอนนี้ช้างก็มาครบแล้วทั้งหกเชือกนะคะ พ่อควานก็กำลังจะลำเลียงต้นกล้วยแล้วก็หน่อไม้หวานๆนะคะ ให้ช้างทุกๆเชือกได้กินค่ะ ตอนนี้นะคะ ค่อยๆทยอยลงไปเลยจ้าตอนนี้นะคะลำเลียงลงได้เลยจ้าเนาะ ช้างทุกเชือกรอทานอยู่จ้ะ
ไปไม่อีก
สับตัดตัดให้ด้วยเด้อตัดให้เป็นชิ้นเป็นอันค่ะจะได้กินง่ายๆเนาะ อ่ะ คุณแม่น้ำหวานของเราอยู่จุดนี้นะจ๊ะคุณยายจ๋า เป็นอย่างไรเนาะ ไหนหน่อไม้หวานๆอยู่ตรงไหนเนาะ สวัสดียามเช้าจ้าคุณยายของเราเนาะค่ะเช็ดตาไปยายฮะเช็ดตาออกแนวโอ้ย ผู้เฒ่านี่เนาะ เบิ่งเบิ่ง
ไม้ก่อน
ไหนหน่อไม้อยู่ใส่วะ
เลยลาเอาไอ้ต้นกล้วย
เอาหน่อไม้มาให้คุณยายกินแน่หวานๆนั่น โอ้ยหน่อไม้ เอามาให้จักนอเนี่ยแม่เอามอนอหน่อยๆนี่ จะเอาให้จักลำหน่อยคือกัน
อันใหญ่นี่แหละกินมาลำหน่อยอันนี้
เออไก่ให้กินเพราะมีแห้งสักก่อนนะ
เอาคุณแม่คุณยายเอ้ยนี่คุณแม่พลอยแก้วฝากหน่อไม้
คุณยายจ๋านี่หน่อไม้หวานๆจากคุณแม่พลอยแก้วฝากมาให้เจ้าเด้อ
เด้อคุณแม่เอามาให้กินได้ลูกเด้อเห็นเธอชอบนำชอบผักได้นี่
เออ กินซะบาดนี่ หน่อไม้ไผ่ตรงผุนตัวนี่แม่นบ่
พอพายยังก็ดีหมดว่าแต่เป็นให้เป็นหวานเป็นยาเนาะทางบ่เคยได้กินนี่ล่ะกินช้าคุณยาย
เออคือดีแถวะ อืม ตอนนี้ก็ พ่อควานช่วยกันลำเลียงลง แล้วค่อยแบกไปให้พี่ๆช้างเอาแล้วกันเนาะ อืมขอบพระคุณคุณแม่พลอยแก้วมากๆนะคะ
กล้วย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 
อืม กินกล้วยกินกล้วยเนาะ
ตัดครับ
อ่า สับสับให้ยายหน่อยจ้าจะได้เคี้ยวง่ายๆ เออแม่เด้อค่ะเด้อ ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเลยเด้อจ้าเด้อแม่พลอยแก้วของเราเนาะ หน่อใหม่โอ้ยมีแต่หน่อใหญ่ๆงามๆเลยนะคะ แม่ทำนำฝากมาให้ช้างทุกๆเชือก
เอานี่ฝากพอทับไทยแล้วคุณแม่
นี่อาปาหาพ่อทับไทยก่อนแม่แม่พลอยแก้วจ้านี่ พ่อทับไทยได้กินหน่อใหม่หวานๆจากแม่ละเด้อจ้านี่ โอ้ยขอให้แม่บุญหลายสายยาวเด้อให้สุขภาพแข็งแรงจ้าเนาะ
ว่านี่กว่าสิออกมาได้แต่งกันโดนเนี่ยว่านี่มันตกไฟเลี้ยวไฟ
มีแต่ความสุขความเจริญโอ้ ดอกเมยก็ได้กินคือกันจ้าหนุนเดี๋ยวเอาไปให้น้ำชาด้วย
ที่ว่า
พอลมเอาไปให้น้ำชาน้ำเด้ง หน่อไม้หวานๆโอ้พอทับไทยพอพายทับไทยคือได้กิน ของอร่อยเถอะเนาะหน่อไม้เนาะนะคะ นู่นเนาะเอาไปให้น้ำชาด้วยค่ะ โอ้ยสาวหน่อยของเราคุณยายจ๋านุ่น ออกมาสองขาแล้ว ออกมา <laughs>
อยากขาย
ไม่เป็นไรดอกก็ก็นี่ อีหนูจ๋าเดี๋ยววันนี้จะได้ซ่อมแซมให้อีก ใส่สลักแล้วมันจังจะอยู่
แล้วกี่กัน
ใส่สีชั้นเลย ใส่สีชั้นเลยเนาะโอ้อะ
โอ้ยแน่ไปกินตลาดเกี่ยวกินสอง
โอ้ไหนโอ้พอพายทับไทยอย่างอร่อยอร่อยเลยเนาะพ่อเนาะ โอ้ได้กิน หน่อไม้หวาน โอ้ปีกล้วยเอาไปให้ใบบัวใบเตยเด้อปีกล้วยนี่ เฮ็ดคือมีเฮ็ดนำนี่ เฮ็ดนี่เหลืองๆอะไร โอ้มาตุ่ม
เอาไปยายยายก็ ตังเอ้ย นั่งลงไปทำให้เราไปยายตัง
เออ สุดหล่อของเราได้กินของหวานๆจากคุณแม่แล้วเด้อจ้าเด้อช้างทุกเชือกก็ได้กินแล้วนะคะขอบพระคุณคุณแม่พลอยแก้วหลายๆเด้อจ้าเด้อนี่ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ กิจการงานราบรื่นร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อนะคะ อ่ะทำการป้อนไปเรื่อยๆเลยพ่อควานทำการป้อนไปเรื่อยๆเลยจ้า พี่ดอกไม้พี่น้ำชาได้กินหรือยัง พี่ใบเตยได้กินหรือยัง เออ กินหน่อไม้หวานๆเนาะ ไม่เคยได้กินดอกของหวานๆหน่อไม้หวานๆโอ้ยหายากเด้อหน่อไม้นี่ แม่อุตส่าห์หา มาให้เนาะจ้าเนาะนี่ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อนะคะ
เก็บใส่เกงนะทำไมเนี่ยเก็บใส่เกงเราก็ย้ายนะ แล้วก็คันคนไหนว่างก็คือมาทำหนาคอก่อนคันเขาไม่ค่อยไล่เราไม่ได้ดอก มันจะมีไปหาตัวใหญ่
คุณยายก็วุ่นวายกับช้างน้อยเนาะช้างน้อยก็ดีใจเนาะค่ะ นี่ <laughs> ไม่เที่ยวลันอีกแล้ว เออรัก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  อ่ะ ว่ายังไงพ่อควาน หมดละบ่
เอาหัวปีมาให้ใบเตยเลย
เอา ลำเลียงเด้อบัดนี้ลำเลียงเด้อ ลำเลียงให้ช้างกิน ไหนมีอีกไหมพี่กล้วย
หมดแล้วครับเดียวเลยครับ
แมวมีอันเดียวเนี่ยเอออันเดียวก็กินไปเว้ยอ้าว ได้ปีกล้วยมาด้วยจ้านี่เอาให้แม่ใบเตยพ่อเป็นบำรุงน้ำนมอ้าวยาย เอาให้ช้างกิน
เอาละเอาน้ำนมหวานๆมาแล้ว
นะคะก็
มากินเลยใบเตยกินแล้วปีกล้วยอร่อย
บรรยากาศยามเช้าเด้อค่ะ
เอาสวัสดีบ๊ายบายแม่จ๋าก่อนจ้าจ้า
บ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบัวจ๋าขอบคุณแม่แม่
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอบคุณคุณแม่คุณยายพลอยแก้วด้วยจ้าเนาะ
จ้าคุณแม่แม่พระแม่เทวดา
อืม แม่พระแม่เทวดาก็ได้เนาะ
เอาใส่เคงเราขยายตรงนู้นตรงนี้เลยลูก
อ่ะ บรรยากาศโดยรวมด้วยจ้าเด้อเนาะทำการป้อนให้แล้วนะคะ
ไอ้ไอ้ยา
ทั้งต้นกล้วยหวานๆทั้งหน่อไม้หวานๆจากแม่พระใจดี
ใส่เข่งแล้วก็ยายกองนู้นกองนี้เลยไง
นางฟ้าของช้างทุกเชือกนะคะน้องใบเตยแฟมิลี่ช้างทุกเชือกได้ทานแล้วนะคะแม่พลอยแก้วจ๋าเนาะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปขอบคุณแม่พระใจบุญนะคะ
เดี๋ยวก่อนจะเพิ่งไปนั่นให้ยายทุกตัวก่อน
เป็นคลิปขอบคุณนะคะ คุณแม่พลอยแก้วนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาเอ็นดูช้างนะคะ คุณแม่พลอยแก้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อย่าง ใบเตยเนาะชอบ
พบกับช่องน้องใบเตยแฟมิลี่ได้ในทุกๆวันนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อๆไปนะคะ ตอนนี้ก็ลำเลียงทำการ ป้อนไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ จะเปิดทำการไลฟ์สดขายผลไม้ออนไลน์นะคะ ให้พี่ๆช้างตกงานทั้งหกเชือกนะคะ ฝากคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ แวะเข้ามาอุดหนุน แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องใบเตยแฟมิลี่ด้วยนะคะ ช่วงเช้านี้ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดีค่ะ